ค่ะมื้อนี้มาตามอาจารย์อิฐเพื่อนบ้านตำลาวเลขหลักร้อยเพิ่นกำลังเดินดีเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วด่วนด่วนๆเพิ่นให้รูดสองตัวแต่ว่าเพิ่นเน้นให้ตัวเดียวค่ะ ตัวที่เพิ่นชอบ คือตัวเดียวเพิ่นเน้นเน้นให้เลขรูดเพิ่นค่ะ จับคู่ให้มาแล้วค่ะแล้วก็มีเลขหลักร้อยหลักร้อยมีอยู่สามตัวจ้ะที่เพิ่นให้มาแล้วก็รูด รูดเพิ่นเน้นให้ตัวเดียวค่ะให้มาสองแต่ว่าเพิ่นเน้นให้ตัวเดียวค่ะแล้วก็มีหลักสิบให้มาสามตัวค่ะ เลขหลักสิบเพิ่นกำลังมาค่ะ จะเป็นตัวใด เพื่อนบ้านตำเล่าอาจารย์อิดไปตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ
ค่ะ
วันนี้มารวยกับแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มาตามเลขอาจารย์อีทให้เด้อนะครับ อาจารย์อีทเลขหลักร้อยเนาะ
ค่ะ
เดินเลขเพิ่นเดินแล้วเด้อนะครับสำหรับเลขหลักร้อยเพิ่นเดินแล้วนะครับ
ค่ะ
อืมล่าสุดนี่เขาตัวใดขึ้นแม่ตุ้ยล่าสุดนี่เขาหาเนาะ
ค่ะ
อืมเขาละหาที่เพิ่นให้เบิ้ลไหมแม่ตุ้ยเอาหลักฐานมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ยอืม
อืมเพิ่นให้เบิ้ล
ครับผมเนาะ หลักฐานว่าอาจารย์เอียดให้เขาเนาะ
ค่ะ
เลขคนกำลังเดินดีเด้อนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ อืมก็มาแล้วเนาะเพราะว่าพลาดไปงวดเดียวนะครับ
ค่ะ
งวดนี้วันนี้เขาแล้วนะครับสำหรับเลขหลักร้อยอาจารย์อีทนะครับ FC คอมเมนต์มาหลายหลายว่าอยากได้ของอาจารย์อีท
ค่ะ
อืม ตามไปแน่บ่ได้อาจารย์อีทนอนมารับดอกเนาะ <laughs> บ่ได้เลขอาจารย์อีทนะครับหมารวยครับแม่ตุ้ยก็เลย ติดตามให้ด่วนๆเนาะอืม
ค่ะ อืมไม่เห็น
เดี๋ยวแม่ตุ้ยหาอันล่าสุดก่อนเด้อนะครับ อืม อันเจ้าก็คัดออกตัวอันใดเก่าๆเอาใหม่ๆไว้ก็พอเออวันที่ใดวันที่หนึ่งบ่นะครับ
อาจารย์อิด วันที่หนึ่ง
เดี๋ยวแม่ตุ้ยโชว์แป๊บหนึงนะครับ หาแม่ตุ้ยหากันของอาจารย์อีทเนาะถือว่าเขาดีกำลังมาแรงนะครับ
ค่ะ
FC รอหลายรอแต่อาจารย์อีทนี่แหละเพิ่นว่าอ่าฮะนะครับ เอาเรื่องหลักฐานนะครับเพิ่นให้เบิ้ลเด้อนะครับเพิ่นจะว่าหลักร้อยเพิ่นให้มาหาเนาะ
ค่ะ
เขาลักหายลีเด้อนะครับสำหรับหลักร้อยอาจารย์อีทนะครับแม่นจริงเนาะพี่น้อง FC เราค่อยหลายนะครับเอาแม่ตุ้ยโชว์แล้วครับ อืมนะหาไม่ดีนะแม่ตุ้ย
ค่ะ
อืมนะครับ FC ก็รอหลายเอาเดี๋ยวสิโทรสัมภาษณ์เดี๋ยวนี้นะครับพี่น้อง FC นะครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับอาจารย์อีทครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอหลวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ตุ๋ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
FC รอตั้งวันนะอาจารย์
เป็นยังไงฝนฝนตกไหมฝนตกไหม
ไม่ ไม่ตกอาจารย์
ที่บ้านอีทฝนตกแรงตอนนี้หยุดแล้ว
โอ้ หยุดแล้วเหรอครับ
อ่า แล้วเป็นยังไง FC ถามหาไหม
โอ้ย เขาบอกว่าถ้าไม่ได้เลขอาจารย์อีทนอนไม่หลับ กินข้าวไม่ได้เขาบอก
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นอาจารย์ดูคอมเมนต์ได้เลยครับ
เหรอ
ที่จริงแกตามแต่เมื่อวานแหละอาจารย์ไม่สบายก็เลยอืมไม่ไหวก็เลยว่าจะวันนี้แหละเพิ่งดีขึ้น ครับ
อ๋อเป็นดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นแล้วอาจารย์เสียงมีละเมื่อวานนี่นอนโซมเลยเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไร
ครับ
หายแล้วก็โอเค
ครับผมอ่ะ
วันนี้วันนี้ตำลาววันที่สามนะ
ครับ
อืมตั้งกล้องแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วอาจารย์
อ่าโอเค พร้อมแล้วก็ รูดห้ากับหก
ห้ากับหกนะครับเนาะ
อ่า แล้วก็จับคู่หกหนึ่งหกสองหกหกหกเก้าเจ็ดเก้าห้าสองห้าห้าห้าแปดศูนย์ห้าตัวรูดเน้นไปที่หกนะ
รุ่นอ๋อเน้นเน้นติดหกด้วยอาจารย์
ตัวรูดเน้นไปที่หกห้ากับหกเน้นไปที่หก
ค่ะเน้นหก
อืม
แล้วก็หลักร้อยเก้าหนึ่งสอง
หลักร้อย
เก้าหนึ่งสองอาจารย์
ค่ะ หลักร้อยเก้าหนึ่งสอง
ครับผม
อ๋อหลวยทวนเลย
อ่ารูดนะครับ รูดมีห้ากับหกนะครับ อาจารย์อีทให้จับคู่ให้ก็คือหกหนึ่งหกสองหกหกหกเก้าเจ็ดเก้าห้าสองห้าห้าห้าแปดแล้วก็ศูนย์ห้านะครับ
ค่ะ ค่ะ กลับด้วยนะบนล่างนะ
ครับอืมไม่มีตัววงเนอะอาจารย์เนาะ
ไม่ไม่ไม่มีตัววง
ครับผม ก็คือชอบตัวไหนก็คัดเอานะอาจารย์เนาะหรือจะเอาหลักร้อย
ใช่ค่ะ แต่แต่คือตัวที่เน้นก็คือเลขหกอ่ะ
ครับผม โอ้ถ้าติดหกก็แล้วกันเนาะอืม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็หลักร้อยเก้าหนึ่งสอง
ครับ ขออนุญาตโชว์นะครับ อืม
คิดว่าคิดว่าน่าจะเข้านะวันนี้
อืม ครับผม ขอให้แตกนะอาจารย์ เดี๋ยวนี้หลัก
แต่ฮะ
เดี๋ยวนี้หลักไอ้หลักร้อยอาจารย์เข้าที่แล้วนะอาจารย์
เข้าที่แล้วค่ะ
อืม น่าจะเดินเดินสะดวกแล้วนะครับ อืม
ค่ะ
FC ก็ถามมาเยอะตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยอาจารย์
อ๋อเอ๊ะเอ๊ะเห็นตอบได้คอมเมนต์มีอยู่สี่ห้าคนเอง
ครับ อืม ครับผม มาลุยตอบใช่ไหมอาจารย์
อ๋อ
หมายถึงว่าคลิปก่อนเลยอาจารย์คลิปแบบไหนครับ
เมื่อเวลาดูแบบของอาจารย์ไหนอาจารย์ไหนไปดูตอบใต้คอมเมนต์นะขอหลักร้อยอาจารย์อีทหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม
ก็ไปดูก็เออแล้วก็พอมีกำลังใจ
อืม ครับ โอ้ยนี่เขาจ้องเยอะอาจารย์โทรหลังไมค์ก็เยอะโทรถามอ่ะ
อ๋อ
อืม ครับแต่
ค่ะ
ถือว่าบางคนเนี่ยเขา
วันนี้วันเออวันนี้น่าจะเข้าอีกอ่ะ
ครับผมขอให้เข้านะอาจารย์เนาะขอให้ไปสักร้อยงวดนะอาจารย์เนาะ <laughs> งวดนี้ขอร้อยเลย ไม่ต้องสามสิบหรอก
อ่า
ครับผม
อ่า
FC ได้จะได้รวยๆกันนะครับ
ใช่ใช่จะได้รวยๆกันแต่วันนี้วันศุกร์ที่จริงสูตรของของวันศุกร์อ่ะมันมันมันไขว้กัน
อืม ครับ
เหมือนมันลักษณะคล้าย ๆว่า มันจะเบิ้ลแต่เราก็ไม่กล้าไงไม่กล้าไม่กล้าพูด
อืม โอ้แสดง
แต่สูตรวันเนี้ยที่จริงมันมันมันไขว้กันแล้วมันชนกันมันมันเหมือนเบิ้ลแต่เราว่าจะให้เบิ้ลเราก็กลัวว่าเออเมื่อวันเมื่อวันจันทร์บอกแล้วมันมันไม่เข้าแต่เราจะพูดอีกก็ไม่กล้าไงแต่เพียงว่า
อ๋อ อืม ครับ
เออ ก็ระมัดระวังนิดนึงวันศุกร์อ่ะ
โอ้แสดงว่า
กลัวจะเบิ้ลอย่างเดียว
วันนี้ก็มีสิทธิ์เบิ้ลเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่มีสิทธิ์เบิ้ลเหมือนกัน
อืม
แต่อีทไม่กล้าพูดไงว่า เออ มันเบิ้ลแปดสิบเปอร์เซ็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวันจันทร์มันสูตรมันชนกัน แต่พอพอพูดแล้วมันมันไม่ออกกลัว FC
ไปออก
จะตำหนิเอาอะไรประมาณนั้นน่ะ
ไปออกไทยแทน
มันไปบอกออกเบิ้ลไทย
ไทยเจ็ดเจ็ดไงอาจารย์
เจ็ดเจ็ดไทย
อ่า
อะไรนะ
มันไปออกไทยแทนไงอาจารย์ออกเจ็ดเจ็ด
ใช่ใช่มันออกเจ็ดเจ็ดนะ
เออมันก็เป็นชนกับวันที่หนึ่งพอดีเลยป้ายไปหน่อยอาจารย์
ใช่ใช่
อืมถือว่า
ก็วันนี้ก็วันศุกร์อะเนาะ
ครับผมอ่าก็
อืม
FC ก็ระวังเบิ้ลหน่อยก็แล้วกันนะถ้าหรือมีเลขฝันเลข อ่า ที่ตัวเองชอบ ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะเป็นเป็นทำเบิ้ลก็ได้นะอาจารย์เนาะ
ค่ะค่ะระวังเบิ้ลนิดนึง
ครับผมอ่างวดนี้หลักร้อยอาจารย์อีทครับว่าเลยครับอาจารย์
เพราะว่าเพราะ ค่ะ เพราะว่าสูตรมันมันมันชนกันไง
ครับผม
มันไขว้กันแล้วแล้วมันชนกันอย่างเงี้ยมันมันโอกาสเบิ้ลมันมันมันก็มี แต่อีทไม่กล้าพูดแล้วเกิดมันไม่เบิ้ลเดี๋ยว FC เขาจะมาตำหนิอีทไง แต่ก็คือระมัดระวังติดเบิ้ลไว้นิดๆเนี่ย
ครับผม ครับ
ใช่
อืมเอางวดนี้ก็ขอให้ FC รวยๆกันกับอาจารย์อีทเด้อนะครับขอบคุณอาจารย์อีทมากๆครับ
ค่ะ อา
ค่ะ
ที่แบ่งปันนะครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ถือว่าอาจารย์อีทให้มาแล้วเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
FC ก็รอคอยหลายหลายเนาะ
ค่ะ
คอมเมนต์อาจารย์นั้นอาจารย์นี่โทรมาส่วนตัวก็หลายนะครับ
ค่ะ
เอาเลยก็ตามให้แล้วเด้อนะครับสำหรับอาจารย์อีทนะครับ อืมตามนี้เด้อพี่น้องมักตัวใดขัดเอาเด้อครับเพราะว่าระวังเบิ้ลเนาะครับมื้อนี้
ค่ะ
แต่เพิ่นบ่กล้าเว้าเนาะเพิ่นว่างวดนั้นนะครับเบิ้ลมามา
ค่ะ
ไปไทยแทนนะครับงวดนี้ก็ลองพิจารณาเอามักตัวใดก็ลองเบิ่งเอาสำหรับเลขเบิ้ลเนาะ
ค่ะ
อ่าตามนี้เด้อพี่น้องนะครับอาจารย์อีทให้หลักร้อยมักเก้าหนึ่งสองให้โชคให้มานกันทุกคนขอบคุณหลายๆติดตามรับชมทางช่องครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ